กาสครบรอบ3 ปีพอดีด้วยนะแต่ปรากฏว่าสหรัฐครั้งนี้
ค่ะ
ลงนามอยู่ฝั่งเดียวกับรัสเซีย นี่พี่เจริญสุขนะ
ค่ะ
คุณโปนซังเนี่ยโพสต์ผลการลงมติ
อา อ๋อ
นะ ถือได้ว่าเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมแบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยฮะ
ลงมติไม่เห็นด้วยกับมติดังกล่าวนะคะสหรัฐอยู่ฝั่งรัสเซียค่ะ
คือยูเครนเนี่ยเสนอนะประณามการลุกลามของรัสเซีย
ค่ะ
แต่คราวนี้สหรัฐลงมติไม่เห็นด้วย คือปกติเนี่ยเป็นเจ้ากี้เจ้าการเห็นด้วยเลย
เออ
นะ แล้วดูภาพ มติฮะนี่
ค่ะ
นะมีประเทศ93ประเทศลงมติเห็นชอบไทยเราก็ยังเหมือนเดิมนะไทยเราก็เห็นชอบการประณามนะ
อืม อืม ค่ะ
เนี่ยการประณามการรุกรานไทยเราได้เห็นชอบ
ค่ะ
นะจีนกับอินเดียงดออกเสียง18ประเทศไม่เห็นด้วย
อืม
65ประเทศงดออกเสียง93ประเทศเห็นชอบรวมทั้งไทย
ค่ะ
สหรัฐไม่เห็นด้วยคือเป็นหนึ่งใน18ประเทศรวมถึงรัสเซีย แต่งดออกเสียงก็คือจีนกับอินเดีย
อืม
เห็นไหมโอ้โหเนี่ย นี่การเมืองบนเวทีโลก
ค่ะ
แล้วสหรัฐเจรจากับรัสเซียยังไม่จบนะครับ
ค่ะ
พูดคุยในระดับรัฐมนตรีต่างประเทศนะก่อนหน้านี้เนี่ยไปคุยที่ซาอุ
อา
แล้วจะมีการพูดคุยอีกใน2สัปดาห์ข้างหน้า มีรายงานว่าจะมีการจัดนะพูดคุย นะ ในประเทศที่3ในสถานที่ที่เหมาะสมนะ
อืม ค่ะ
ครั้งแรกเนี่ยคุยกันไปแล้ว นะ วันที่18กุมภา
ค่ะเกี่ยวกับการยุติสงครามในยูเครนนะคะ
หลังจากนี้จะคุยอีกฮะ
อืม
นะแต่ว่าระดับประธานาธิบดีเจอกันเนี่ยอันนี้แฟ้มข่าว
ค่ะ
นะ
น่าจะยังไม่เจอ
น่าจะยังไม่เจอจะเป็นระดับรัฐมนตรีอีกนะ
ค่ะ
แต่หลังจากนี้ถ้าเป็นระดับประธานาธิบดีเจอกันเนี่ย
อืม
ต้องจับตาว่าเจอที่ไหน ปูตินจะไปสหรัฐเลยไหม
อืม
หรือว่าโดนัลด์ทรัมป์จะไปรัสเซีย
รัสเซีย
หนาวดีนะช่วงนี้รัสเซีย <laughs> นี่ ส่วนผู้นำจีนนะท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงฮะต่อสายคุยกับวลาดิเมียร์ปูติน ผู้นำรัสเซียในโอกาสครบรอบ3ปีที่รัสเซียเปิดปฏิบัติการสู้รบในยูเครน
ค่ะ
โดยท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ย เรียกปูตินว่าเพื่อนแท้ ร่วมทุกข์ร่วมสุขตลอดช่วง10ปีที่ผ่านมา อันนี้ The Straits Times และ AFP รายงาน อ้างอิงจากสำนักข่าวซินหัว
อืม
คือไม่ใช่แค่สำนักข่าวจีนรายงาน
ค่ะ
สำนักข่าวตะวันตกก็หยิบไปรายงานด้วย ว่าประธานาธิบดีจีนนะ ได้ต่อสายพูดคุย กับวลาดิเมียร์ปูติน
ค่ะ
นะเมื่อช่วงบ่ายวันที่ 24 กุมภาพันธ์คือเมื่อวานนี้
ค่ะ
อันนี้เป็นรายงานข่าวว่าต่อสายคุยนะ
อืม
ยังไม่ได้พบปะกัน
ค่ะ
นะ แล้วบอกว่าจีนดีใจมากที่รัสเซียและประเทศที่เกี่ยวข้องกำลังพยายามปลดชนวน วิกฤตการณ์ในยูเครน
อืม
คือสนับสนุนการยุติสงครามพูดง่ายๆ
ค่ะ
คือจีนในท่าทีก่อนหน้านี้เขาก็ไม่ได้สนับสนุนสงครามนะเขาต้องการให้แต่ละฝ่ายเนี่ยยุติพูดคุยกัน
ค่ะ
เมื่อสหรัฐขยับแบบนี้แล้วมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย จีนเนี่ยไม่ได้เอ่ยถึงสหรัฐนะแต่บอกว่ารัสเซียและประเทศที่เกี่ยวข้อง
อืม
นะท่านประธานาธิบดีอาจจะไม่ค่อยอยากเอ่ยชื่อสหรัฐก็ได้
ไม่อยากเอ่ยถึงนะคะ
นะอันนี้เป็นแฟ้มภาพนะยังไม่ได้มีการพบปะกันเป็นการต่อสายคุยกัน
ค่ะ ค่ะ
เป็นครั้งที่สองของปีนี้แล้วด้วย นะครั้งแรกก็คือเดือนมกราเฮ้ยนี่ทุกเดือนเลยเนี่ย
ค่ะ ใช่ๆๆ
ฮะมกรากุมภา
กุมภาค่ะ
ความสัมพันธ์จีนกับรัสเซีย เนี่ย ในขณะที่พูดถึงจีนฮะ ก่อนหน้านี้ท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยได้มีการ เปิดให้กับนักธุรกิจใหญ่ๆเข้าพบจำได้ไหม
เรียกภาคเอกชน อา ใช่ค่ะ
มีทั้งอาลีบาบา
อาแจ็คหม่าค่ะ
แจ็คหม่าก็โผล่มา
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีรายงานล่าสุดเพิ่มเติมมาฮะว่าอาลีบาบากรุ๊ปประกาศการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานคลาวด์และ AI หรือปัญญาประดิษฐ์
อืม
380,000 ล้านหยวน
อืม
คิดเป็นเงินบาทก็ประมาณ 1.75 ล้านล้านบาทในช่วง 3 ปีข้างหน้า
ค่ะ
ก็จะเป็นการลงทุนขนาดใหญ่ฮะ
อืม
แล้วการลงทุนนี้นะ สูงนะเกินยอดการใช้จ่ายด้านคลาวด์และปัญญาประดิษฐ์ทั้งหมดของอาลีบาบาในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาเป็นการลงทุนใหญ่ที่สุดของบริษัทเอกชนจีนนะ ตอกย้ำนะความเชื่อมั่น นะในการลงทุนและขยายตัวทางเศรษฐกิจต่อไป อันนี้คือความเคลื่อนไหวของเอกชนจีน
ค่ะ
นะ คือก่อนหน้านี้ รัฐบาลกับเอกชนจีนเนี่ยก็มีประเด็นที่ ไม่วางใจกัน
ค่ะ
นะทำให้เอกชนจีนเนี่ยก็ถูกตรวจสอบมีขั้นตอนต่างๆนานาแต่ดูเหมือนว่าหลังจากนี้จะไปโลดนะ
จับมือกันแล้ว
อันนี้เป็นภาพบรรยากาศก่อนหน้านี้นะแต่ข้อมูลล่าสุดคืออาลีบาบาจะลงทุน
ใช่ค่ะ
380,000 ล้านหยวน
ค่ะ
1.7 ล้านล้านบาท
ค่ะแล้วก็เป้าประสงค์ของท่านสีจิ้นผิงนะคะก็พูดชัดเจนนะคะระหว่างที่มีการเรียกภาคเอกชนภาคธุรกิจมาพบก็บอกว่าจีนและภาคเอกชนต้องจับมือกันและเติบโตไปด้วยกันก็เพื่อประเทศชาติ
ครับ
ค่ะ
นะแล้วก็ธุรกิจที่จีนเนี่ยมุ่งเน้นลงทุนช่วงหลังเนี่ยเป็นธุรกิจไฮเทคทั้งนั้น
อืม ค่ะ
นะ AI อย่างเงี้ย
ก็ต้องพึ่งภาค
robot นะ
ธุรกิจนี่แหละค่ะ
ยานยนต์ไฟฟ้าอะไรต่อมีอะไรแล้วเนี่ยที่เราพูดถึง robot ก่อนหน้านี้ฮะ
ค่ะ
งานเขาเริ่มแล้วนะฮะ ก็คืองานประชุมหุ่นยนต์นะพูดง่ายๆ AI นะ
อา
นักพัฒนาซอฟต์แวร์ระดับโลกจัดที่เซี่ยงไฮ้ฮะ
ค่ะ
แล้วเอานวัตกรรมมาโชว์กันโอ้โหดูสิฮะทั้งหุ่นยนต์นะ ปัญ AI ปัญญารูปแบบเดี๋ยว
อืม
นะ
อื้อฮือ
พลิกคว่ำพลิกหงายได้หมดอ่ะ
ค่ะ
นะอันนี้คือในงานที่เซี่ยงไฮ้ล่าสุดนะฮะ นะ2025 Global Developer Conference นะมีการจัดประชุมกันนะเป็นการ showcase นะ
อืมอันนี้น่ารัก
อันนี้เตะฟุตบอลฮะ
ค่ะ
แล้วนี่
<laughs> ถ้าเคส
มีการเขาเรียกท่าอะไรนะ ฮะเขาเรียก อะไรไม่ใช่หกสูงนะหกสูงนี่มันคว่ำหัวลงนะ
อ้าวไม่ใช่
นี่ไฮเทคมากครับ
อ๋อ
แล้วเทคโนโลยีที่ถูกจับตามองก็ AI
ค่ะ
นะหุ่นยนต์อย่างเงี้ยเพราะมันเอาไปใช้เป็นส่วนหนึ่งของระบบการผลิตในทุกภาคเศรษฐกิจ
อืม
นะ
ค่ะ
อันนี้ไชน่าซินหัวนิวส์ เปิดเผยภาพนะหุ่นยนต์ฮิวแมนนอย
ค่ะ
จูงหุ่นยนต์สุนัข
เดินเล่นในเซี่ยงไฮ้
มึงไปกันเถอะมึงอยู่กัน
<laughs>
อย่างนี้แหละต่อไปในอนาคตอะนะหุ่นยนต์ดูแลหุ่นยนต์กันเองอะ
เออ ไม่ถ้าพูด แล้วถ้าพูดถึงถ้ามาปรับใช้ในชีวิตไงพี่หุ่นยนต์ Humanoid เนี่ยนะสามารถจูงสุนัขที่มีชีวิตไปเลี้ยงได้ไปเดินเล่นได้
แล้วคนอยู่ตรงไหนเอางี้เหรอคนอยู่ตรงไหน
คนน่ะ
ฮะ
<laughs>
สุนัขเนี่ยเขามีไว้เพื่อเป็นเพื่อนมนุษย์ นึกออกไหม
นึกออก
ให้คนได้เล่นให้คนได้ แล้วคนอยู่ในไหนส่งสมการนี้แล้วหุ่นยนต์มันจะมาจูงสุนัขหุ่นยนต์ทำไม <laughs> หุ่นยนต์จะมาจูงสุนัขหุ่นยนต์ทำไมหุ่นยนต์เอาไว้ดูแลคน
อะฮะ อา
สุนัขหุ่นยนต์เอาไว้ดูแลบ้านดูแลคน
อา
มันจะไปดูแลกันเองทำไมเนี่ย
ก็อาจจะเป็นภารกิจหนึ่งของ Humanoid ก็ได้
ฮะเพิ่มภาระเดี๋ยวไม่ใช่ภารกิจ
ค่ะ <laughs>
เปลืองไฟด้วยแต่ต้องการโชว์ไง
โชว์ว่าทำได้หลากหลาย
ต้องการโชว์ นะอันนี้จัดที่เซี่ยงไฮ้นะฮะโอ้โหแล้วหุ่นยนต์ทั้งสองเนี่ยพัฒนาโดย Unitree
ค่ะ อืม
บริษัทหุ่นยนต์อันดับหนึ่งของจีนตอนนี้แล้ว Unitree เดี๋ยวมีภาพเพิ่มเติมให้ดู
ค่ะ อืม
แล้วก็หุ่นยนต์อีกหุ่นยนต์หนึ่งที่โชว์แล้วคนสนใจมากในงานเดียวกัน
ค่ะ
ในงานที่เซี่ยงไฮ้นี่ฮะนี่คือ หุ่นยนต์เตะฟุตบอล
อันเนี้ยตลกอันเนี้ยน่ารัก
ฮะ
เราจะเห็นการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆก็วัดจากเนี่ยค่ะความ
ครับ
smooth ของการเนาะการสัมผัสบอลการเคลื่อนไหวนะคะเวลาเขาเตะบอล
เวลาแข่งขันเนี่ยไทยทีมไทยเรามีไปแข่งด้วยนะสมัยก่อนนะ
อา
แต่ว่าเราไม่ใช่แบบเดินไงเราเป็นหุ่นแบบมีล้อเตะฟุตบอลอะไปแข่งกับเขาอะ
ค่ะ ค่ะ อื มๆๆๆ
แต่ทุกวันนี้เขาพัฒนาเป็นเดินแบบมนุษย์เลยอะ
ค่ะ
นะอันนี้คือภาพข่าวจาก CCTV ของจีนนะฮะ
ค่ะ
คือเป็นข่าวใหญ่ทุกปี
อืม
นะการจัดโชว์นวัตกรรมฮะ
โอ้โฮเราได้รับความสนใจมากค่ะ
นี่การประชุมนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะก็คือบรรดา
ค่ะ
AI อะไรโปรแกรมเขาก็เอามาใช้
อืม
ในการพัฒนาหุ่นยนต์โปรแกรมให้มันทำงานโน่นทำงานนี่รวมไปถึงอุปกรณ์อัตโนมัติต่างๆ
ค่ะแล้วก็มีหลายบริษัทด้วยนะ
นะ ดูสิฮะโอ้โหเป็นงานใหญ่
ที่ไปออกบูธ ค่ะ
นะส่งเสริมแอปพลิเคชัน AI นะอุตสาหกรรมโมเดลเนี่ย
อืม
นะมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตจริงปัจจุบันนะ
แต่จริงๆนะถ้าน่ากลัวนะตรงที่เนี่ยสวมแว่นปุ๊บอยู่คนเดียวทั้งตลอดชีวิตน่ะไม่ต้องมีเพื่อนที่เป็นมนุษย์แล้วนะคะ
<laughs>
เอ
แต่มันก็ใช้ทำงานได้นะ ไม่ได้ใช้แค่ entertainment อย่างเดียวนะ
ค่ะ
สามารถใช้ทำงานได้แต่นี่นะหุ่นยนต์เตะฟุตบอลเนี่ยโอ้โหคนสนใจมาก
อืม <laughs>
นะฟุตบอลโลกหุ่นยนต์หลังจากนี้
อา อาๆ
นะ แล้วพูดถึงหุ่นยนต์มาเพิ่มเติมไหมฮะ นี่คือหุ่นยนต์คล้ายมนุษย์นะ
อืม
ที่จีนเนี่ยก็พัฒนาขึ้นมาเดิน
อา
นะในพื้นที่ต่างๆขรุขระวิ่งเดินขึ้นบันไดตรวจสอบระบบไฟฟ้าได้เองด้วยหยิบจับของ
นี่ไง อ้อ เขาทำงานบ้าน
ดูสิฮะ
ค่ะ
คือสามารถจับวัตถุอย่างแอปเปิลกลมๆได้เนี่ย
อืม อืม
ส่วนนี้เดินขึ้นบันได
ค่ะ
นะอันนี้หุ่นยนต์สุนัข2ตัวฮะ ถูกส่งไปที่หน่วยดับเพลิงและกู้ภัยในชิงเต่ามณฑลซานตง
อืม
ของจีนอย่างเป็นทางการนะ
ค่ะ
เพื่อเอาไปใช้งานจริงแล้วนะ
ใช่
เพราะว่าบางจุดควันเยอะไงมนุษย์ขึ้นไปสำลักควัน
อืม
แล้วเสี่ยงชีวิต
อันนี้ก็ไปสำรวจ
ใช้หุ่นยนต์แทน
นี่
แล้วเริ่มเอาไปประจำการจริงแล้ว
ค่ะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ